วันนี้พารอนดอนเดินทางกลับขอนแก่นนะคะสองวันนะเอ๊ก็จะนั่งเครื่องกลับมากรุงเทพนะคะ มาเอารถ นี่ รอนดอนจะกลับขอนแก่นไม่มีคนขับรถให้ก็เลยให้นายเอ๊ขับให้นะคะ วันนี้เราเลยมาแวะที่อำเภอปากช่องนะคะบ้านร้านบ้าน บ้านไม้ชายน้ำ โอ้โห โอ้บรรยากาศ สวยข้างริมทานอ้อยมีน้ำตกอย่างนี้ด้วย
น้ำมองที่บ้านพี่ แม่อะไรเนี่ย พี่ปลาหาเก็บปลาแล้วมองพี่ไปเจอพี่
เอาสะพานน้ำบนเดินได้ด้วยเหรอ มีสะพานข้างบนด้วย
อะไรอะพี่หน้าไฟโซโควิดเลย
สั่งอาหารกัน
ดูไม่ชอบจริง
อ้าวทานข้าวหมดแล้วนะคะ ลืมถ่ายนะคะ อาหารอร่อยทุกอย่างอร่อยมากๆ อันตรายเพื่อความปลอดภัยของท่านสะพานรับน้ำหนักได้เพียงห้าท่าน โอเอเล่หนึ่งคนเท่ากับสองคนค่ะ
พี่ ผมไม่มีเลยอะ
อันนี้เป็นในส่วนของคาเฟ่ของร้านนะคะ คาเฟ่ของร้านก็จะมีให้ขึ้นมาชั้นที่สองจะเป็นสะพานให้เดินไปยังคาเฟ่นะคะ
พี่ไงเรามาตรงไกลอ่ะพี่ไม่ชอบเลยไปตรงไกลแม่
นี่นะคะร้าน ลันดัน ลันดัน
โอ้
ลันดันทำใจดี
ไม่ใช่ใจจะแต่พี่ชอบ มันน้อง พี่ไม่กล้าไปแล้วเนี่ยพี่ไม่ไปแล้วนะ
ๆนี่บีบี
น้องดองอ่ะชอบแค่นั้นอ่ะ พี่ พี่แอนอ่ะ
อะไรล่ะบีบี เออ
เราชอบแค่เดี๋ยว
แน่ ถึงคาเฟ่แล้วนะคะ เรือนเรือนแพ อะไรเนี่ยโอ้ เก่าแก่โบราณสวยงามมากนะคะ การจัดร้าน เอาอยู่ไหนอะคาเฟ่ อ๋อ ลึกมาก ร้านใหญ่มากเพิ่งเคยมานะคะทุกคน อุที่นั่งกินก็เยอะ อื้อหือร้านใหญ่มากๆ มีหลายมุมหลายสไตล์ เพิ่งเคยมานะคะ เพิ่งเคยแวะ คาเฟ่เลี้ยวซ้าย บริเวณเดินเข้าคาเฟ่นะคะทุกคนสวยมาก นี่เราไปซื้อกาแฟมาแล้วนะคะเมื่อกี้ Black Coffee น้ำผึ้งมะนาวนะคะพี่น้อง ที่นี่นะคะ เหมาะสำหรับ ผู้ใหญ่ ก็ดีเด็กก็ดีนะคะ มาเที่ยว เย็นๆนะคะพี่น้องบ่ฮ้อนเลย ทั้งๆที่บรรยากาศร้อนแต่ก็พอพออยู่ได้นะคะ ก็ มีลมนิดๆเพราะต้นไม้มันเยอะนะคะ แล้วก็เป็นบ้านไม้ด้วย โอเคจะเดินทางกลับแล้วนะคะ